ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนก่อน แล้วค่อยหาทางลองไปเรื่อยๆ จนมั่นใจว่าขาของตัวเองแข็งแรง อย่ารีบเกินไป เพราะมันอาจจะทำให้เราล้มก็ได้ คนอยากลองอาหารจากคนรุ่นใหม่ ทั้งๆที่อาหารนะครับหรือสูตรเนี่ยมันจะเป็นมาจากคนรุ่นเก่า อยากรู้ว่าพวกเราทำได้ดีแค่ไหนใช่ครับ
ขายได้กี่ชามวันแรก
เกือบ500ครับ วันนั้นเป็นวันอาทิตย์แล้วก็ลูกค้าก็เข้ามาไม่หยุดเลยแต่ว่าเคยพีคสุดก็คือประมาณ
เออ ค่ะค่ะ
600-700 ชาม เราจะมีอีกเมนูหนึ่งที่จะเปิดตัวที่รายการนี้
พูดจริงป่ะ
เลย ใช่ครับ
สวัสดีค่ะก้อยจากช่อง Foodie Girl นะคะวันนี้พี่ก้อยมาอยู่ย่านทวีวัฒนาค่ะด้านซ้ายมือเนี่ยคือถนนเลียบคลองทวีวัฒนานะคะสำหรับร้านที่เราจะมากินกันวันนี้เขาจะอยู่ใกล้ๆกับตลาดเวิลด์มาร์เก็ตเลยค่ะเดินจากร้านไปตลาดเวิลด์มาร์เก็ตหรือเดินจากตลาดเวิลด์มาร์เก็ตมาที่ร้านเนี่ยแค่2นาทีนะคะที่มาร้านนี้ก็เพราะว่าไปเล่นโซเชียลดูแล้วก็หาแบบว่าเมนูนี้เพราะว่าไม่ได้กินมาสักพักแล้วรู้สึกอยากกินมากเลยแล้วไปเห็นภาพเมนูอาหารของเขาอะจริงๆแล้วเขาเป็นเมนูง่ายๆนะแต่หน้าตาอาหารเขาอะดูน่ากินมากๆเลยค่ะพี่ก้อยก็เลยอยากมาลองกินดูนะคะใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทักทายกันในคอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่และยังไม่ได้กดติดตามนะคะกดติดตามและสั่นกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยค่ะเดี๋ยวไปกินด้วยกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะไปค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อปิงครับ
ค่ะคุณปิงเจ้าของร้าน
เป็นเจ้าของร้านครับ
ชื่อร้านว่าอะไรคะ
เจ๊อ้วนเย็นตาโฟครับ
เจ๊อ้วนเย็นตาโฟเปิดร้านปิดร้านกี่โมง
ใช่ เปิด 9 โมงถึง 6 โมงเย็นครับ
ค่ะมีวันหยุดไหมคะ
ปกติก็จะหยุด 3 วันต่อ 1 เดือนนะครับ แต่ไม่แน่นอนช่วงกลางๆเดือน
อ๋อ ค่ะเช็คได้ทาง Facebook
Facebook Page
หรือโทรถาม
โทรถามได้เลย
คุณปิงขายอะไรบ้าง
ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ใช่
อ๋อเน้นเครื่องปลาเป็นหลัก
ใช่เครื่องปลาเป็นหลักครับ
ใช่ไหม ค่ะมีหมูไหมคะ
ก็จะมีหมูเด้งครับหมูเด้งทรงเครื่องก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งทรงเครื่อง
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วราคานี่เริ่มต้นที่ยังไงคะ
เริ่มต้นที่50 บาทครับ
ค่ะ50 บาทคืออะไรคะ
ใช่ 50 บาทก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
ค่ะแล้วเมนูไฮไลท์เด็ดๆเลยของร้านขึ้นชื่อเลย
ก็จะเป็นยำเกี๊ยวกรอบครับแล้วก็จะเป็นเย็นตาโฟทรงเครื่องที่เป็นสูตรแบบเย็นตาโฟต้มยำขอบอกนิดนึงนะครับเย็นตาโฟร้านเราถ้าเป็นเย็นตาโฟธรรมดาเนี่ยจะไม่ใส่พริก
ไม่ใส่พริก
เด็กสามารถทานได้
ร้านเนี้ยคุณปิงเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณเกือบๆ2 ปีแล้วครับ
เกือบ2โอ๊ยช่วงโควิดเลย
ใช
เดี๋ยว่นะนึกยังไงทำไมเปิดร้านช่วงโควิด <chuckles> มีแต่เขาปิดกัน
ก็ แต่ก่อนเนี่ยทำอาชีพเป็นช่างภาพ
ช่างภาพค่ะ
ใช่ถ่ายอาหารเหมือนกัน
เนี่ยเจอคู่แข่งแล้ว
ถ่ายอาหารเหมือน
<chuckles> ค่ะ
แล้วทีนี้ก็คือออกมาทำด้วยตัวเอง
เออ ค่ะ
จนเจอโควิดก็เลยล้มประมาณหนึ่ง
พอเจอโควิดไปถ่ายไม่ได้
ใช่
ก็เลยต้อง
งานก็หายไปหมดเลยจนรู้สึกว่าต้องหาอะไรทำเราก็กินก๋วยเตี๋ยวของคุณป้าเนี่ยมาประมาณนานแล้ว
เออ
เราก็ลองไปเอาสูตรมาไปเรียนรู้กับคุณป้ามาแบบประมาณครึ่งปี
ค่ะ
แล้วจนแบบมันอยู่ตัวแล้วเราก็เลยเริ่มมาเปิดเป็นของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ใครเหรอคะคุณป้าเนี่ย
เป็นเจ๊อ้วนครับที่เป็นคนทำลูกชิ้น
คุณป้า แล้วแกอยู่ไหนคะ
อยู่บางแวกครับสาขาหนึ่ง
บางแวกคุณปิงไปเรียนกับคุณป้ามากี่เดือน
ประมาณ6เดือนครับ
6 เดือนนี่คือเก่งเลย
อ๋อก็ไม่นะครับเพราะว่าเหมือนแบบว่าเราไปฝึกความเคยชินการรับลูกค้าความคล่องตัวในการทำหรืออะไรอย่างเงี้ยมา
ค่ะ ค่ะ สอนเราปรุงเลยเหรอคะ
สอนปรุงครับแล้วก็ฝึกชิม
อืม
ฝึกทำน้ำซุปฝึกแบบว่าการเขาเรียกว่าอะไรอะการที่จะทำให้น้ำซุปแบบว่าเจือจางเข้มข้นมากขึ้นในแต่ละวันเพราะว่าลูกค้าในแต่ละวันจะไม่เท่ากันใช่เพราะตรงนี้ถ้าใครยังไม่มาทำอะก็อาจจะเข้าใจยากนิดหนึ่งใช่
คือ6 เดือนเต็มๆเลยเหรอ
ประมาณนั้น
แล้ววันที่เรามาเปิดร้านที่เนี่ยวันแรกอ่ะ มีคนเข้าร้านไหม
เยอะมากครับ
เราไปโฆษณาเหรอคะ
ผมติดป้ายไว้ว่าพบกับร้านวันนี้วันนี้วันนั้นเป็นวันอาทิตย์แล้วก็ลูกค้าก็เข้ามาไม่หยุดเลย
อา ค่ะ
ก็คือมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่เป็นเหมือนฐานแฟนของเจ๊อ้วนเก่าอะครับก็ถามว่าใช่ไหม
จ้ะ คุ้นๆ
ใช่แบบเฮ้ยรสชาติมันใช่ลูกชิ้นมันใช่อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ ขายได้กี่ชามวันแรก
วันแรกประมาณเกือบๆ500ครับ
วันแรกวันเดียว โอ้โฮแล้ววันแรกเนี่ย500ชามปุ๊บคนมาลองเนี่ย
ครับผม
หลังจากนั้นน่ะเหลือ50หรือเปล่า
โอ้ไม่ใช่ครับก็เฉลี่ยๆกันไปแต่ว่าเคยพีกสุดก็คือประมาณ600-700ชาม
ค่ะ แล้ววันนั้นมันฟ้าฝนมันร้องฟ้าผ่าหรือยังไงมันถึง600ชามทำไหวเหรอ
ก็ลากเลือดเหมือนกันครับ
อืม
พอดีวันนั้นมีรายการทีวีมาถ่าย
ครับ
แล้วก็คนน่ะอยากลอง
อืม
ก็เลยแห่กันมาเต็มไปหมดเลย
มาครบหมดแล้วนะคะ อื้อฮือหน้าตาน่ากินจริงๆเลยอะค่ะ ตรงปกมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวละครกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง แนะนำกันก่อนเลยค่ะ จานที่อยู่ตรงหน้าพี่ก้อยเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นปลาเย็นตาโฟทรงเครื่องค่ะ65 บาทนะคะ นี่เลย เครื่องตุมๆ แล้วก็จะมียำเกี๊ยวกรอบ55 บาทนะคะ แล้วก็จะมีบะหมี่แห้ง โคตรยำ65 บาทค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้เลยน่ากินเนอะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยข้าวหน้าหมูเด้ง50 บาท แผ่นใหญ่ๆตุมๆเลยมากับน้ำจิ้มพริกนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ เมนูเปิดตัวในช่องพี่ก้อยเลยนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวอ่านก่อนโคตรเกี๊ยวทรงเครื่อง65 บาทค่ะ กลิ่นหอม ชวนหิวมาลองกันเลยนะคะเขาปรุงมาให้แล้วนะคะเย็นตาโฟเนี้ยแบบยำนะคะ ถ้าเป็นแบบยำเขาจะปรุงมาให้ เข้มข้นมากเลยอ่ะจัดจ้าน สัมผัสแรกคือแบบหอมเต้าหู้ยี้อ่ะแล้วก็รสเค็มหวานเผ็ดเหมือนจะมีถั่วด้วยเนาะเราจะได้ความกรุบๆของถั่วเขาบอกว่าพริกถั่วคั่วเองด้วยนะคะอันเนี้ยอร่อยอ่ะ เดี๋ยวมาชิมเส้นปลากันค่ะ เส้นปลาอวบๆน่ากินมากเลยขนาดของเส้นเขาอ่ะจะใหญ่กว่าอูด้งนิดนึงนะคะแล้วมันเด้งๆด้วยเลย ผักบุ้งกรอบอ่ะ เส้นปลาอร่อยจัง เขาจะเป็นเส้นกลมๆมาดูดิอร่อยจริงๆ ที่นี่เย็นตาโฟมีปลาหมึกกรอบนะคะแล่มาแบบบางๆเลยค่ะดูดิ กรอบจริงกรอบจริง เดี๋ยวมาชิมเต้าหู้กันเนอะ เย็นตาโฟต้องใส่เต้าหู้นะคะ อันนี้จะเป็นเต้าหู้นิ่มไม่ใช่เต้าหู้ทอดกรอบคล้ายๆกับเต้าหู้ที่เรากินใน อาหารเจอะ เดี๋ยวลองกินยำเกี๊ยวกรอบกันดีกว่ามาเพราะจานนี้ <laughs> จริงๆทุกครั้งที่ไปไหนมันจะมีอยู่จานหนึ่งที่พี่ก้อยอยากกินมากๆเลยสำหรับที่นี่คืออันนี้ยำเกี๊ยวกรอบชอบกินของทอดอะค่ะจัดเลยนะ ยำมาเหมือนก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ ใส่หมูสับมาอร่อยดี ผมชอบจานนี้ ถ้าเราสั่งเกี๊ยวกรอบเราจะพิเศษเครื่องยำได้ไหม เอาก้นชามหน่อยมันจะฉ่ำๆ ในขณะที่เขาฉ่ำน้ำยำนะเขาก็ยังมีความกรอบอยู่ ดูนี่ดูนี่ อร่อยมาก อันนี้คือโคตรเกี๊ยวทรงเครื่องค่ะเมนูใหม่ใหม่กิ๊กเลยแกะกล่องที่ช่องเราเท่านั้นเลย โคตรเกี๊ยวจริงๆค่ะดูเลยเต็มชามเลยไม่ใช่เต็มชามเต็มช้อน แล้วเดี๋ยวจะเข้าไปเต็มปากด้วย น้ำยำเขาจะไม่เหมือนกับไอ้ยำเกี๊ยวกรอบอะเราว่ามันมีดีที่ไอ้ตัวพริกถั่วเขาอะ งานเกี๊ยวๆนี่แบบเจ๋งมากเลยอะ มาชิม เมนูอีกเมนูนึงนะคะที่เครื่องเขาอะเป็น signature ของเขาเลยเขาทำเองหมดเลยนะคะเขาปั้นมือเลยเป็นเครื่องปลานะคะเดี๋ยวมาลองกันลำดับแรกนี่เลยค่ะลูกชิ้นปลา รสชาติของลูกชิ้นปลาไม่มีคาวมีแบบความฉ่ำๆในเนื้อของลูกชิ้นอร่อย เส้นบะหมี่นะคะพี่ก้อยเลือกเส้นบะหมี่เขาจะยำมาให้แล้วนะคะ อันนี้หมูเด้งในเครื่องยำนะคะลองชิมกันว่าจะเค็มเกินไปไหม รสแบบอ่อนๆพอเขาไปเจอกับตัวน้ำยำเครื่องยำอะค่ะกำลังดีเลยเพราะบางที่อะที่พี่ก้อยไปกินอะ หมูเด้งเขาจะปรุงมาแล้วพอเขาไปเจอกับไอตัวเครื่องยำอีกมันจะเค็มเกินไปค่ะ เราสั่งข้าวหมูเด้งไว้ด้วยเดี๋ยวไปกินกัน ข้าวหน้าหมูเด้งไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะมีแต่ก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งร้านนี้ร้านแรกที่เคยเจอดูอันนี้ยังไม่ราดน้ำจิ้มนะคะ ข้าวหอมมะลิเดาว่าเขาทำรสนี้ไว้เพราะว่าจะให้เราราดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือพริกก็ไม่รู้อะเดี๋ยวลองชิมกันไหมมา เนื้อหมูเด้งเขาเนี่ยเขาจะไม่ได้ทำแบบแผ่นหนามากนะคะ สังเกตเนี่ยให้เห็นด้านข้าง คือเขาทำรสชาติแบบไม่จืดนะกลางๆ พอราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เจอกระเทียมเจียวเข้าไปหน่อยนึงนะ อร่อยมากเลย เดี๋ยวพี่ก้อยจะกินกับผักด้วยนะคะคำใหญ่มาก แต่มีความรู้สึกว่าอยากได้น้ำปลาพริกอ่ะพี่ก้อยขอกลับมาที่อันนี้หน่อยอ่ะ หลงรักมาก อันนี้อารมณ์เขาจะคล้ายๆนาโชอาหารเม็กซิกันนะหน้าตาเขานะ แต่รสชาติไม่เหมือนกันเลยนะ วิธีการคล้ายๆกันเลยเกี๊ยวแล้วก็ท็อปปิ้งราดด้วยแบบพวกเครื่องเขาอ่ะ ถูกใจใช่เลยทุกอย่างสุดยอดมากๆร้านนี้นะคะ เจ้าของร้านเขาเป็นคู่รักสามีภรรยาวัยประมาณพี่ก้อยเดาว่าประมาณ 30 บวกลบแล้วนะคะ ทุกคนอย่าคิดนะคะว่าเขาโชคดีมีสูตรเอามาขายแล้วก็เลยปังเลยนะ ไม่ใช่ค่ะ ก่อนที่เขาจะมายืนมาเปิดร้านขายเองเนี่ยคือเขาสองคนน่ะทั้งเสิร์ฟทั้งล้างจานตักน้ำแข็งอยู่ก้นครัว ลองทำอยู่ด้านหลังก่อน แล้วก็ค่อยๆขยับมาด้านหน้าเขาใช้เวลาเป็นปีกว่าจะได้มาทำเป็นของตัวเองอ่ะความตั้งใจอ่ะมันก็เลยส่งผ่านมายังเมนูและรสชาติอาหารของเขาการปรุงน้ำยำของเขาเนี่ยนะคะ ไม่เข้มข้นจนทำให้ไปกลบรสชาติของเครื่องเคราต่างๆค่ะยำแต่ละเมนูของเขาเนี่ยมีรสชาติที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ต้องมาลองด้วยตัวเองแล้วจะรู้เนาะส่วนสูตรอาหารเนี่ยเรื่องที่มาที่ไปหรือต้นกำเนิดของเขาเนี่ยเด็ดจริงๆค่ะพี่ก้อยขอไปเล่าต่อใน Facebook แล้วกันนะคะเพราะเรื่องมันยาวมากเมนูสูตรอาหารโบราณเก่าแก่นะคะพี่ก้อยว่าเวลาตกมาอยู่ในมือของคนรุ่นใหม่เนี่ยเราจะได้สัมผัสถึงความอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะต้องลองมากินดูแล้วจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะยิ่งถ้าเขาใส่ความตั้งใจลงไปในเมนูของเขาด้วยนะเราจะรับรู้และสัมผัสได้ถึงสิ่งนั้นเลยค่ะประทับใจมากๆเลยค่ะสุดยอดจริงๆขอบคุณทุกคนที่กินเที่ยวเป็นเพื่อนกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็บอกหน่อยนะว่าจะมากินหรือเปล่าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งกิ้งๆไว้นะคะไปตามคุยต่อกันได้ใน Facebook IG แล้วก็ TikTok เลยค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ